วันนี้หิวอีกแล้วครับ จะชวนพี่ๆทุกคนมาทำซุปขนุนอ่อน หรือซุปบักมี่นั่นเองนะครับ เป็นเมนูทางภาคอีสานที่ต้องบอกเลยว่าชอบมากๆเลยครับ เห็นแล้วน้ำลายไหลขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะครับ อร่อยจริงๆ เห็นแล้วก็หิวตามเลยใช่ไหมครับ รีบไปทำกันดีกว่า เริ่มจากต้มขนุนอ่อนกันก่อนนะครับ ตั้งน้ำแล้วก็ใส่ไปเลย อันนี้ผมได้มาจากตลาดเลยนะ ต้มทิ้งไว้ 2 ชั่วโมงครับ ระหว่างที่รอต้มขนุนให้อ่อนเนี่ย ก็มาทอดปลาทูกันก่อนเลยครับ จัดไปเลย 2 ตัว ขนาดแค่ปลาทูเนี่ย ก็หอมยั่วน้ำลายแล้ว นี่ครับ ทอดสีเหลืองสวยแบบนี้เลย แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะครับปลาทู จากนั้นก็พักให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็เมื่อหายร้อนแล้วก็มาแกะกันได้ครับ แกะเอาส่วนเนื้อของปลาทูนะ เอาก้างออกด้วยนะครับ ค่อยๆแกะ ครบ 2 ชั่วโมงแล้วครับ นี่ไงขนุนของเราก็นุ่มได้ที่แล้วนะครับ เวลาเช็คก็ใช้ส้อมจิ้มลงไปเลยนะครับ นี่ไงได้แล้ว นำมาพักให้หายร้อนก่อน เมื่อหายร้อนแล้วนะครับ ก็นำมีดเนี่ยมาตัดเอาแกนกลางของขนุนอ่อนออกนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ นี่ไงครับ เวลาเรานำไปตำเนี่ยจะได้ตำง่ายๆนะครับ จากนั้นก็นำงามาคั่วนะครับ นี่ไง สีเหลืองเลยหอมมาก นำพริกแดงจินดาพริกแห้งกระเทียม หอมแดงมาคั่วต่อ ได้แล้วครับ จากนั้นก็นำงามาตำนะครับ งาเนี่ยจะทำให้ซุปของเราเนี่ยหอม แล้วก็ใส่พริกแดงพริกแห้งกระเทียมหอมแดงลงไปตำด้วยกันได้เลยครับ นี่ไง ใส่ปลาทูที่เราฉีกเนี่ยลงไปอีก กลิ่นหอมมากๆ จากนั้นก็นำขนุนต้มหั่นชิ้นใส่ลงไปได้เลยครับ ค่อยๆตำ พอตำไปรู้สึกว่าครกผมเล็กแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่ ตำเสร็จก็นำมาใส่จานปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า 2 ช้อนโต๊ะนะครับ เป็นน้ำปลาร้าปรุงสุกแล้วนะครับ ใส่หอมแดง ผักชีฝรั่งใบสะระแหน่ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันเลยครับ น่ากินจริงๆ ชิมหน่อย ผ่านแล้วก็นำมาตักใส่จานได้เลย น้ำลายไหลแล้วครับ บอกตามตรง แล้วก็ตกแต่งด้วยใบสะระแหน่ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมปรุงแค่น้ำปลาร้าอย่างเดียวเนี่ย ก็อร่อยสุดๆแล้ว เติมผักเข้าไปด้วยแตงกวาและมะเขือเปราะ เรียบร้อยแล้วครับ น่ากินไหมล่ะครับ พร้อมรับประทานได้ หิวแล้วไม่ไหว นี่ไงคำโตๆเลย งำโอ้โหรสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยครับ กินคู่กับผักแตงกวาเข้ากันดีมากๆเลยครับ ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมข้าวเหนียวด้วยนะครับ ทีเด็ดเลยกินกับมะเขือเปราะก็เข้ากันดีจริงๆ โอ้ยอร่อยมากๆเลยครับทำง่ายด้วยพี่ๆทุกคนลองไปทำกันดูนะ